เห็นแสงสว่างจากพวกเรา พอเราเดินไปเนี่ยต่อไปแสง เขาเรียกว่าแสงสุริโยหรือว่าแสง star link ก็คือนี่ ถ้าใครมีนี่แล้วถึงจะสามารถ ใช้ star link หรือว่าระบบควอนตัมหรือว่าเงินควอนตัมใหม่ ใครเคยได้ยินยัง นี่แหละ ของจริงอยู่ที่นี่ ทั้งสองร้อย สามสิบเอ็ดประเทศทั่วโลกก็ต้องมาเอารหัสที่นี่ เพราะเราคือเจ้าของ ดาวเทียมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ดวงที่ยิงขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ห่างจากโลกเราอยู่ สามพัน กิโล ละดาวเทียมลูก ดาวเทียมแม่ก็คือห่างจากโลกเรา หนึ่งหมื่นห้าร้อย กิโล ถ้าใครอยากไปเที่ยว เราก็ต้องฝึก เขาเรียกว่าฝึกจิตให้ โล่งที่สุดให้ว่างที่สุด พอเราว่างที่สุดแล้ว เราไม่ต้องใช้เครื่อง เราก็ไปเหมือนองค์เหล็กไหล ไปเหมือน ฮัลโหล ไปกรุงเทพ ใช่ไหม ทุกคนไปได้หมด ไม่ใช่เฉพาะ แต่ว่า พวกเราจะต้องทำให้ได้ เขาเรียกว่าขึ้นสะพานแก้วให้ได้ ต้องเป็น สะพานแก้ว หรือว่าขยายแอตมาให้ได้เป็นแสงให้ได้ พอได้เป็นแสงแล้ว เราอยากไปไหน ทั้งจักรวาลนี้เราก็ ไปได้ใช่ไหม อย่างนี้ติดขัดไหม อยู่ใต้รถไฟฟ้าใต้ดิน ฮัลโหล ลูกอยู่ไหนเนาะ กำลังขี่รถอยู่ อืม อยู่ใต้ดินโน่น ทำไมถึงไปได้ล่ะ ใช่ไหม เราอยากไปไหม <laughs> ถ้าเราอยากไปเราต้องฝึกให้ตัวเราให้ว่างที่สุด โล่งที่สุด เขาเรียกว่า กำแพงเราก็ไม่มีแล้ว ถ้าเราไม่มีห่วง มีเออตอนนี้เอ้ย ไปเนาะสิเอารถจอดในบ้านให้เนาะ มื้อแรกนี่ถ้ากลับเมื่อบ่ฮอด <laughs> ไม่ต้องเอาสมบัตินอกกายเราเอาทิ้งไว้ข้างนอก ลูกเราคือ เขาเรียกว่าสมบัติที่แท้จริงของพวกเรา เขาเรียกว่า อันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ศึกษาก็ให้ศึกษาก่อน แล้วค่อยเชื่อ ว่าลมหายใจเราคืออาหารทิพย์ของเรา ไม่ใช่ตัวเลขใช่ไหม พอเรามีกอไก่ขึ้นก่อนใช่ไหม ไม่ใช่ออ่างใช่ไหม กอไก่เรามีกรรมเป็นแดนเกิดแล้ว เขาเรียกว่ากอไก่ก็คือเกิดแก่กรรม พอเกิดมาแล้ว เขาก็แขวนเราไว้ด้วยขอไข่เห็นไหม นี่ตัวเราก็คือขุนเขาเนี่ยแขวนเราไว้ด้วย ขอไข่ ก็คือมีแขนมีขาหรือว่า บางคนก็เอาเขามาสวมหัวด้วย เขาวา เขาวาหูทั้งๆที่คนไม่มีเขาก็ยังบอกว่า <laughs> เขาบอกเขาวาแม่นวะ เราถึงเอาแขนเราไว้ได้ด้วยลมหายใจของเราเนี่ยเราจะผูกเข้าแขนหรือเราจะแขนตัวเองล่ะตอนนี้ใช่ไหมล่ะ พอมีขอไข่แล้วก็มีขอขวด ขอขวดนี่ตอนนี้ ลูกหลานของเรารู้จักไหมคำว่าขอขวด ที่เราเอามาใส่น้ำให้ดื่มนี่ก็คือ ขอขวดใช่ไหม เออ แล้วเขาเขียนยังไงตอนนี้ เออเอาขอไข่มาแทนหรือว่าเอา พอมีขอขวดแล้วเราต้องหาก็เรียกว่ากวดขันวิชาความรู้เข้า เลี้ยงดินน้ำลมไฟใช่ไหมล่ะ พอมีขอขวดแล้วก็มีคอควายใช่ไหม คอควายของเราคืออะไร อวัยวะเพศผู้ชายก็คือ ควายใหญ่ใช่ไหม <laughs> อวัยวะเพศผู้หญิงก็คือ นาใช่ไหมเข้านาเห็นไหม คราวนี้พยากรรมเราก็ เกิดขึ้นมาด้วย การปั้นน้ำเป็นตัวก็คือการเสียดสีใช่ไหม สร้างธาตุขันธ์ให้ลูกให้หลานจริงๆแล้ว คำว่าขันธ์ก็คือสร้างภาระให้พวกเราเราต้องออกจาก การปรุงแต่งหรือว่าขันธ์ทั้งห้า มารทั้งห้านี่สร้างพยากรรมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม พอควายเข้านาพยากรรมก็เกิดเขาถึงได้เอาคอ ระฆังไปไว้ข้างฝานี่ ถ้ามีท้องแล้วเออมี มีคนอยู่ในท้องแล้วจะทำงานถนัดไหมล่ะใช่ไหมล่ะเออพอคลอดออกมาแล้ว <laughs> ต้องอยู่เลี้ยงลูกก่อนเด้อแม่นวะ <laughs> มีใครเข้าใจไหมตรงนี้